สวัสดีครับวันนี้ผมมาพบกับช่อง Aunphriw นะ ก็การเรียนออนไลน์คาบแรกของเราก็ ก็ในการเรียนออนไลน์ของเราก็คือ การเรียนออนไลน์แบบตัวเองและคาบแรกที่เราเรียนไปคือจบแล้วแล้วเราต้องเรียนออนไลน์แบบตัวเองหรือ นั่นแหละเหมือนมีการบ้านอะโอเคนะจุ๊บๆเพื่อเธอ และการเรียนออนไลน์ของเรานั้นมีอะไรให้น่าตื่นเต้นเยอะ ในการที่ผมบอกไปว่าการเรียนออนไลน์ด้วยตัวเองหรือ การเรียนออนไลน์ ที่เรียนแบบมีการบ้านนั่นเองฮะ ก็คือ มีการบ้านและฝึกฝนให้เราเรียนรู้ด้วยตัวเอง นะ ก็มีเท่านี้แหละ ก็ขอลากับการเรียนออนไลน์ในวันนี้นะฮะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วย Aunphriw นะฮะ ใครไม่สับตะไคร้นะกูสับหน้ามึงนะอ้า สับตะไคร้ผมด้วยจุ๊บๆเพื่อเธอ